สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะเราจะมาย้ายกระถาง อิพิมาร์เบิล กันค่ะ ซึ่ง อิพิมาร์เบิล กระถางนี้นะคะเราได้ซื้อมาเป็นระยะเวลาประมาณ2อาทิตย์แล้วนะคะแล้วเราก็คิดว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องย้ายลงกระถางนะคะแล้วก็ขึ้นหลักเสาแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเขาก็เริ่มนะคะข้อเนี่ยเริ่มมีข้อนะคะแล้วก็เริ่มจะยืดแล้วนะคะนี่เลยซึ่งตอนมาเนี่ยได้มาใบนี้ใบเดียวนะคะกับใบนี้ที่ยังเป็นหลอดอยู่ซึ่งหลอดในวันนั้นนะคะก็กางออกมาเป็นใบแบบนี้แล้วนะคะด่างฮาร์ปแบบนี้เลยเนาะแล้วตอนนี้ก็กำลังมีอีกหนึ่งหลอดนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางให้อีพิกันค่ะแล้วมาดูกันนะคะว่าการปลูกอิพิมาร์เบิลนะคะเราใช้วัสดุปลูกอะไรบ้างค่ะโดยวัสดุปลูกหลักๆที่เราจะใช้ปลูกอิพิมาร์เบิลในวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ วัสดุหลักเลยก็คือตัวนี้เลยค่ะเป็นเพอร์ไลท์นะคะทุกคนแล้วก็หินภูเขาไฟนะคะแล้วก็กาบมะพร้าวสับนะคะเล็กน้อยค่ะกาบมะพร้าวสับเนี่ยเลือกใช้เป็นชิ้นเล็กก็ได้นะคะเพราะว่าอันนี้เราซื้อมา เราก็บอกเขาว่าเอาเป็นขนาดไซส์กลางแล้วนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าได้มาแต่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวก็ขอ บิออกนะคะให้มันเล็กลงนิดนึง ไซส์ขนาดนี้เหมาะสำหรับที่จะแบบรองก้นกระถางเนาะหรือว่าปลูกต้นไม้นะคะที่ ในภาชนะขนาดใหญ่เนาะอ่ะโอเคนะคะ เนี่ยเราจะใช้วัสดุปลูกนะคะแค่3อย่างแค่นั้นก็คือเน้นความโปร่งนะคะระบายน้ำได้ดีค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นี่เลยเมื่อผสมคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะปลูกอิพิมาร์เบิลของเรานะคะจากเดิมกระถาง4นิ้วเนาะลงปลูกในกระถางนะคะขนาด6นิ้วนั่นเองค่ะซึ่งกระถางนะคะก็แนะนำว่าไม่ควรจะใหญ่เกินไปนะคะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะคะเพราะฉะนั้นกระถางนะคะควรเลือกให้มีขนาดที่แบบว่าเหมาะสมไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะเพราะว่าถ้าใหญ่เกินไปอ่ะมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยควบคุมความชื้นได้ยากนะคะซึ่งประมาณ6นิ้วเนี่ย การควบคุมความชื้นก็กำลังดีนะคะจะไม่ชื้นจนเกินไปเนาะนี่ประมาณนี้นะคะ นี่เลย เราก็จะลองก้นกระถางนะคะด้วยกาบมะพร้าวสับแบบนี้เลย และในวันนี้นะคะเราจะเพิ่มเสานะคะให้กับอีพิด้วยนะคะให้น้องเขาได้เลื้อยขึ้นไปนะคะทุกคนเราก็จะนำเสานะคะใส่ลงไปเลยตรงนี้เนาะแบบนี้เลยเสานะคะเราก็จะใช้เป็นเสานะคะ ไม่ใช่เสามะพร้าวอย่างที่เราเคยใช้แล้วนะคะอันนี้จะเป็นผ้าเฟลนะคะทุกคนเพราะเราคิดว่าเวลาที่เราใช้เสาใยมะพร้าวนะคะเวลาเราจะตัดข้อแยกเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแยกรากออกมาได้ยากนิดนึงเนาะเพราะบางทีรากของต้นไม้นะคะมัน แทรกสอดเข้าไปในใยมะพร้าวนะคะ มันดึงออกได้ยากมากๆเลย ส่วนผ้าเฟลเนี่ยเรารู้สึกว่ารากมันก็จะเกาะเกาะเกาะตามเนื้อผ้าแบบนี้นะคะ มันน่าจะลอกได้ง่ายกว่าเนาะ โอเค เราก็เอาเสาวางลงไปนะคะ ตรงกลางประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะก็ ตักวัสดุปลูกใส่ลงไปส่วนหนึ่งก่อนเนาะ ก็ใส่ลงไปนะคะ เกือบเต็มกระถางนะคะทุกคนนี่เลย และหลังจากนั้นนะคะ เราก็มานำอิพิมาร์เบิลนะคะ ถอดกระถางเก่าลงกระถางใหม่ได้เลยค่ะ นี่นะคะ คว่ำลงเลยแบบนี้ อุ้ย เราจะสังเกตวัสดุเดิมนะคะ จะเป็นในส่วนของ แกลบดำนะคะทุกคน แกลบดำใบก้ามปูนะคะ กับมะพร้าวสับเพอร์ไลท์เนาะ นี่เห็นรากน้องน้อยๆ เห็นไหมคะ นี่เลย โอเค แล้วเราก็จะนำน้องวางลงไปเลยนะคะ แบบนี้ วัสดุเก่านะคะ ที่เป็นแกลบดำแบบนี้ ถ้าส่วนไหนหลุดก็เอาออกก็ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำวัสดุใหม่ของเราเนี่ย ใส่ทับลงไปเลย นี่ประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นไงคะ ง่ายมากๆ หลังจากนั้นนะคะ ก็รดน้ำเลยจ้า ในครั้งแรกนะคะ ทุกคนก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เพอร์ไลท์นะคะ หินภูเขาไฟนะคะ กาบมะพร้าวสับเนี่ย ซึมซับน้ำไว้อย่างเต็มที่เลยนะคะ โดยกาบมะพร้าวสับที่ใช้นะคะ ทุกคนแนะนำเป็นกาบมะพร้าวสับแช่น้ำนะคะ แช่น้ำสักประมาณ 2-3 วันก็ได้เนาะ เพื่อล้างสารแทนนินด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อให้กาบมะพร้าวสับเนี่ยดูดซึมน้ำเข้าไปไว้ในตัวเนี่ย เป็นตัวที่กักเก็บความชุ่มชื้นด้วย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการย้ายกระถางปลูกอิพิมาร์เบิลของเรานะคะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอวางถาดนี้ลงข้างล่างก่อนนะคะ ซึ่งการปลูกอีพิของเรานะคะ ทุกคนเราจะใช้สิ่งนี้ด้วยค่ะ นั่นก็คือถาดใส่น้ำรองกระถางไว้นะคะ แบบนี้เลยข้อดีของการมีถาดใส่น้ำรองกระถางไว้แบบนี้นะคะ ก็คือสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะลืมรดน้ำบ่อยๆนะคะ หมดห่วงไปได้เลย เพราะว่าเราเนี่ยจะเติมน้ำนะคะ ใส่ ถาดรองนี้ไว้ได้เลยค่ะ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำจากหน้ากระถางเลยก็ได้นะคะ โดยอาศัยให้วัสดุปลูกเนี่ยดูดซึมความชื้นนะคะ จากน้ำในถาดรองเนี่ยขึ้นมาหล่อเลี้ยงลำต้นค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นต้นหรือว่าข้อชำนะคะ ที่รากยังน้อยเนี่ยการใช้ถาดรองน้ำนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะสามารถควบคุมความชื้นได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นต้นไม้ที่แบบว่ารากยังอ่อนอยู่นะคะ หรือว่ารากยังน้อยอยู่เนี่ยในพวกที่แบบว่าตัดข้อชำอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้การรดน้ำนะคะ ลงหน้ากระถางแบบเยอะๆเยอะๆเนี่ยบางทีอาจจะทำให้ข้อเน่าหรือว่ารากเน่าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้ถาดใส่น้ำรองแบบนี้นะคะ ช่วยลดปัญหานั้นได้ ก็คือเมื่อวัสดุเนี่ยเริ่มแห้งเมื่อไหร่นะคะ เขาก็จะดูดน้ำจากในกระถางขึ้นมาใช้เองค่ะ ส่วนตำแหน่งในการวางนะคะ ก็สามารถวางไว้ในที่มีแสงแดดรำไรได้นะคะ แสงแดดสักประมาณ 50-60% ได้เลยค่ะ เพราะว่า อิพิมาร์เบิล นะคะ จะเห็นได้ว่ามีในส่วนของความขาวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเราเนี่ยวางในแดดร้อยนะคะ หรือว่าแดดจัดๆเนี่ย โดยเฉพาะแดดในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ อาจจะทำให้ใบเนี่ยไหม้ก็ได้ค่ะ โดยเฉพาะนะคะ อิพิมาร์เบิล หรือว่าไม้อื่นๆที่เพิ่งจะเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ เพิ่งจะแยกชำใหม่นะคะ รากยังไม่แข็งแรงเนี่ยให้หลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดจัดๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลทำให้ใบไหม้ได้ค่ะ แล้วหลังจากนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตการเจริญเติบโตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ